สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับคณิตศาสตร์หมูหวาน by ครูน็อตครับ วันนี้เราจะมาอยู่ด้วยกันในเรื่องของการแยกตัวประกอบโดยการจัดกลุ่มครับ ถ้าใครสงสัยและสนใจและพร้อมแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของการแยกตัวประกอบโดยการจัดกลุ่มครับ ในคำอธิบายเนี่ยอธิบายไว้ว่าบางครั้งนะครับเราอาจจะไม่มีตัว common factor ครับหรือว่าเป็นตัวประกอบร่วมกันในทุกๆเทอมครับของ polynomial หรือว่าของพหุนามครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยครับถ้าเกิดว่าบางอันนะครับบาง polynomial เนี่ยเรามีมันอยู่ 4 เทอมนะครับหรือว่า 4 ตัวเนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะ separate นะครับตัวพหุนามเนี่ยครับหรือว่า polynomial เนี่ยออกเป็น 2 ส่วนนะครับหรือเป็น 2 เทอมในส่วนของแต่ละ part เนี่ยนะครับได้ และเช่นเดียวกันครับ ถ้าหากตัว polynomial เนี่ยสามารถที่จะแยกตัวประกอบได้แล้ว นักเรียนทุกคนครับหรือว่าคุณเนี่ยก็จะพบอะไรครับ พบว่ามันจะมี common factor บางตัวที่มันโผล่ขึ้นออกมา จากการที่เราแยกทั้ง 2 ตัวนั้นนะครับออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลองดู how to factor a polynomial by grouping กันเลยครับ โจทย์บอกว่าให้ factor by grouping นะครับจาก xy บวก 3y แล้วก็บวก 2x แล้วก็บวก 6 ครับทุกคน เพราะฉะนั้น solution เริ่มอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า group term with common factor ครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราจัดเทอมนะครับ ให้เราจัดตัวองค์ประกอบต่างๆเนาะที่มันมี common factor หรือว่าเป็นตัวประกอบร่วมนะครับคำถามแรกที่เขาถามเรามาเลยก็คือ is there a greatest common factor of all four term เขาบอกว่ามีตัวไหนไหมครับ ที่เป็นตัวร่วมมากที่สุดครับ ของการร่วมกันของทั้ง 3 ตัวมีไหมครับ เราก็อาจจะไม่เจอใช่ไหมครับ เขาบอกว่า no so let's separate the first ครับ two term from the second two นะครับ เขาบอกว่า ใช่ครับ มันไม่มีตัวไหนที่จะสามารถหารทั้ง 3 หารทั้ง 4 ตัวพร้อมกันได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะขอจัดการนะครับตัว xy บวก 3y กับตัว 2x บวก6เนี่ยที่มันอยู่ในลักษณะใกล้ๆกันเนี่ยครับ โดยการจะดึงตัวบางตัวออกไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็นบางตัวเนี่ยโผล่และปรากฏขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของ xy บวก 3y เนี่ยนะครับ ถ้าทุกคนดึง y ออกมาจาก x แล้วก็จาก xy แล้วก็ 3y ตัวก้อนเนี้ยครับ ทุกคนจะได้ออกมาเป็น y คูณกับ x บวก 3 นั่นเองครับ และเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราสามารถที่จะดึง y ออกจาก x บวก 3 ได้ 2 ของ x บวกกับ 6 เราก็สามารถที่จะดึงได้เช่นกันใช่ไหมใช่ ถูกต้องพอจะเห็นแนวโน้มแล้วไหมครับ เห็นแล้วนะครับ ดังนั้นพอเราเห็นแนวโน้มแล้ว เราก็เลยไปทำเหมือนกันครับกับ 2x บวก 6 เราก็ทำอะไรครับ ดึง 2 มันออกมา จะกลายเป็น 2 คูณกับอะไรครับ x บวก 3 นั่นเอง เฮ้ย ทุกคนครับ เห็นอะไรเหมือนกันไหมนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราเห็น y กับ y เหมือนกัน เราดึง y ออกมา ตอนที่ 2 เราเห็น x กับ 6 เหมือนกันนะครับ ขอโทษ เราเห็น 2 นะครับกับ 6 เหมือนกันเนี่ย เราก็เลยทำไมครับ ดึง 2 มันออกมา แล้วต่อไปพวกเราเห็นอะไรเหมือนกันอีกไหมครับ แน่นอนครับ พวกเราเห็น x บวก 3 และ x บวก 3 เหมือนกัน เราก็ทำไมครับ ดึง x บวก 3 ออกมาเท่านั้นเอง นี่คือ step ที่ 3 ที่ factor the common factor from the expression นะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่า x บวก 3 เนี่ยมันเหมือนกันหรือว่าเป็น common factor เหมือนกัน เราก็จะทำ factor out นะครับ ตัว common factor เนี้ยออกมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ว่าตัวที่เราได้ตัวที่เรามี 4 ตัวเนี้ยมันจะคูณกันอยู่ในรูปของ x บวก 3 กับ y บวก 2 นั่นเองครับเฮ้ยทุกคนครับ y บวก 2 มาจากไหน บางคนสงสัยนี่ไงครับ ถ้าเราดึง x บวก 3 กับ x บวก 3 ดึง 2 ตัวนี้ออกไปข้างนอก ข้างหน้าจะเหลือเป็นตัว y นั่นเองครับ ส่วนข้างหลังจะเหลือเป็นบวก 2 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้ว x บวก 3 ก็จะคูณกับ y บวก 2 นั่นเองครับ สุดท้ายเขาบอกว่าก่อนจะตอบคำตอบเนี่ยให้ไปเช็คคำตอบกันด้วยนิดนึงนะว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ โดยการที่ลองเอา x บวก 3 ครับคูณกับ y บวก 2 แล้วลองดูซิว่า ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะตรงกับ original expression หรือเปล่าครับอ่ะลองดูเลยครับ เอา x คูณ y กลายเป็นอะไรครับ xy นั่นเอง เอา x คูณ 2 กลายเป็น 2x ครับ เอา 3 คูณ y กลายเป็นอะไรครับ 3y และสุดท้ายนำ3คูณ 2 ก็กลายเป็น 6 ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจัดเรียงใหม่ x y บวก 3y บวก 2x บวก 6 แน่นอนครับ เหมือน expression เลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าที่เราทำแบบ grouping เนี่ย ก็สามารถที่จะแยกตัวประกอบได้เช่นเดียวกันครับ ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าเข้าใจในสิ่งที่ครูอธิบายแล้ว พวกเราเปิดกันไปต่อในหน้า 27 ครับ example 3.4 ครับ โจทย์บอกว่าให้ factor the following polynomial ต่อไปนี้ครับ เริ่มจากข้อแรกกันเลยครับ ทุกคนครับเห็นอะไรไหม เห็น 3x กำลัง3ไหมครับ แล้วก็ 7x กำลัง2บวก 6x ลบ 14 ตัวนี้ครูว่านานดีนะครับเนี่ย เพราะอะไรครับ เราจะเห็นว่ามันมีตัวที่มันลักษณะคล้ายๆกันเนาะ ก็คือ 3x กำลัง3กับ 6x และอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นคล้ายๆกันก็คือ 7x กำลัง2ลบ14แม่ถ้าเราเอามันมารวมกันเนาะ ก็จะได้เป็น 3x ยกกำลัง3ใช่ไหมครับ บวกกับ 6x เสร็จแล้วนะครับ ครูก็จึง 7x กำลัง2กับ 14 เนี่ยมาอยู่ในวงเล็บเดียวกัน แต่ก่อนจะดึงตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าครูนำ 7x ยกกำลัง2และ 14 เอามาใส่วงเล็บ โดยที่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าของเล็บนี้มีเครื่องหมายเป็นติดลบครับ ก็แสดงว่า 7x กำลัง2จะถูกเปลี่ยนจากอะไรครับ เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกแทนนั่นเอง และเช่นเดียวกันครับ จากลบ 14 เมื่อเราเอาลบออกมาข้างนอกแล้ว แสดงว่า 14 เนี่ยครับ ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะเหลือเป็นบวก 14 นั่นเองครับ ทุกคนครับ แบบนี้ก็จะสบายแล้วถูกไหมฮะ เพราะอะไรครับ เราจะเห็นว่า 3x ยกกำลัง 3 บวกกับ 6x เนี่ย จะมีตัวร่วมบางตัวนะครับ ที่สามารถดึงออกมาได้ นั่นก็คืออะไรครับ 3x นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดึง 3x แสดงว่าข้างในเหลืออะไรครับทุกคน ถ้าเราดึง 3 ออกจากตัวนี้นะครับลงมานี่และดึง x นะครับจาก x กำลัง 3 ลงมานี่ แสดงว่าตัวข้างในก็จะเหลือเป็น x ยกกำลัง 2 ถูกต้องครับ และเราดึง 3x ออกจาก 6x มันก็จะกลายเป็นบวก 2 นั่นเองครับ โห สุดยอดไหมฮะ ต่อไปเลยนะครับ เราดึงอะไรต่อครับ ดึง 7 ออกจากตัว 7x กำลัง 2 ครับ เหลือเป็น x กำลัง 2 แล้วก็นะครับ บวกด้วย 2 เฮ้ย ทุกคนครับ ตรงนี้พอจะเห็นภาพเหมือนครูไหมนี่ไง x กำลัง 2 บวก 2 เหมือนกันเลยครับ เราก็เลยพอจะมองเห็นว่า อ๋อ เราดึง x กำลัง 2 บวก 2 ออกมาได้เนาะ ข้างในเลยเหลือเป็น 3x ลบ 7 นั่นเองครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าข้อนี้ตอบเป็น x กำลัง 2 บวก 2 คูณกับ 3x ลบ 7 ครับ เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นไงไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แค่เราจัดตัวให้ได้นะครับ เห็นว่ามีตัวไหนที่มันเป็นพหุคูณของกันละกันนะครับ ก็จัดไปอยู่ในวงเล็บเดียวกัน พอเราเห็นตัวที่มันเป็นพหุคูณของวงเล็บเดียวกันแล้ว เราก็ดึงตัวที่เป็นตัวหารร่วมมากนะครับ หรือตัวหารร่วมเนี่ยที่เยอะที่สุดนะครับ ดึงออกมาจากตัวก้อนนั้น แล้วเราก็มองจะพอจะมองเห็นว่ามันจะมี common factor หรือว่าตัวประกอบร่วมที่มันสามารถที่จะโผล่ปรากฏขึ้นมาจากตัว2พานั้นนะออกมาได้ เราก็ทำตามแค่นี้เลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปต่อกับครูในข้อที่ 2 ครับ ข้อที่2เนี่ยบางคนบอกว่าคุณน็อตครับ ผมจัดเป็น x กำลัง2บวก xy แล้วก็ 5x บวก 5y ได้ไหมครับคำตอบคือได้นะครับ หรือบางคนอยากจะจัดเป็น x กำลัง2คู่กับ 5x แล้วก็ xy คู่กับ 5y ก็อาจจะพอเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยจะเห็นว่าความสร้างสรรค์ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่สุดท้ายแล้วคำตอบไม่ว่าจะสร้างสรรค์ไปทางไหนคำตอบมันก็จะลู่มาหาทางเดียวกันเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นมาลุยกันต่อในข้อที่ 2 ครับ ครูจัด x กำลัง2ครับทุกคน บวกด้วย xy อยู่ในวงเล็บก้อนแรกนะครับ ในส่วนต่อไปครูจัด 5x นะครับ แล้วก็บวก 5y อยู่ในวงเล็บก้อนหลังนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าวงเล็บก้อนหน้าเนี่ยมี common factor ครับทุกคน มีตัวประกอบร่วมกันก็คือตัวอะไรครับ ตัว x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดึง x ออกจาก x กำลัง2ก็จะเหลือเป็น 1x ถูกไหมครับ และถ้าเราดึง x ออกจาก xy เราก็จะเหลือเป็น y ตัวเดียว โอเคเนาะ ตามด้วยบวกอะไรครับ เราดึง 5 ตัวนี้เนาะออกจากทั้ง 5x และ 5y นะครับ ก็จะกลายเป็นบวก 5 คูณด้วย x บวก y โอเค แบบนี้สบายเราเลยครับ เป็นหมูหวานของเราเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราเห็นตัวที่ครูไฮไลท์สีเขียว ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันครับ ดึงตัวร่วมนี้ออกมากลายเป็น x บวก y ครับ คูณกับ x บวก 5 เพราะฉะนั้นข้อนี้จบเรียบร้อยครับคำตอบได้เป็น x บวก y คูณ x บวก 5 นะครับ โอเคครับ ใครที่ไม่ทันอย่าลืมกด pause วิดีโอแล้วก็กดย้อนหลังไปสักนิดนึงนะครับ แล้วค่อยๆไปฟังไปดูในแต่ละส่วนว่ามีตรงไหนที่เฮ้ยมันตรงนี้มันมาจากไหนนะครูอธิบายไว้แล้วหรือยังนะ ถ้าเกิดว่าเรายังฟังไม่ทันว่าตรงส่วนนี้ครูอธิบายไปแล้ว แต่เราอะครับอาจจะมองไม่เห็นเฮ้ยตรงนี้มันมาจากไหนเพราะว่ากำลังลอกอยู่แล้วลอกเพลินๆไปครูน็อตเขียนเสร็จแล้วอ้าวตายแล้วตรงนี้มันมาจากตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูแล้วก็ไปฟังได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนอย่าลืมครับทักมาถามหรือว่าทิ้งคำถามไว้ข้างใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะไปตอบคอมเมนต์ให้กับพวกเรานะครับเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนไปกันต่อในข้อที่ 3 4 นะครับแล้วก็วันนี้จะจบกันที่ 5 และ 6 นะครับมาข้อที่ 3 ครับทุกคนเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเนี่ยเพราะว่าอะไรครับจะจัด 2 ตัวนี้นะครับแยกออกเป็น 2 ตัวนี้ก็ได้จะจัด 4 ตัวแยกเป็น 2 ตัวหรือจะจัดแบบนี้นะครับกับแบบนี้ก็อาจจะพอไหวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วครูก็เอาง่ายๆเลยครับไม่ยากอะไรเลยครูจัดวงเล็บหน้ากับวงเล็บหน้าไม่ขยับเขยื้อนดังนั้นครับเพราะว่าทำไมครับอยากจะทำให้เสร็จให้โดยเร็วเนาะนะครับเราจะได้ใช้เวลาในแต่ละคลิปเนี่ยน้อยหน่อยเนาะครูก็เลยดึง x กำลัง3บวก 8y เป็นวงเล็บก้อนหน้าเลยนะครับแล้วก็วงเล็บก้อนหลังจะเป็น 3x ยกกำลัง3บวกกับ24ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าในส่วนข้างหน้านะครับในส่วนข้างหน้านะมีอะไรที่เหมือนกันครับแน่นอนทุกคนจะต้องเห็นอะไรครับ y กับ y ที่มีลักษณะเหมือนกันนะครับและวงเล็บก้อนหลังจะเห็นว่ามี3กับ24ที่มีลักษณะเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้างหน้าครูดึง y ออกก่อนเลยครับส่วนข้างหลังนะครับขอโทษพอตัวข้างหน้าวงเล็บข้างหน้านะครับดึง y ออกเสร็จปุ๊บจะเหลือเป็น x กำลัง3บวก8นั่นเองครับและวงเล็บก้อนข้างหลังที่ครูไฮไลท์สีเหลืองมันจะมี3ซ่อนอยู่เห็นไหมเราก็เลยทำไมครับดึง3มันออกมาข้างในได้เป็น x กำลัง3นะครับบวกด้วย8ครับอันแน่โผล่ขึ้นมาแล้วครับผมมีตัว common factor บางตัวโผล่ขึ้นมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับก็คืออะไรครับ x ยกกำลัง3บวก8ซึ่งเราจะสามารถดึงตัวเนี้ยออกมาได้นะครับแล้วข้างในของตัวหน้าก็จะกลายเป็น y ครับบวกกับ3นั่นเองครับตรงนี้เราสามารถแยกตัวประกอบต่อได้ไหมเฮ้ย บางคนบอกว่าพอเถอะครับคุณน็อตนะครับแต่ทำไมครับคุณน็อตยอมได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับ x กำลัง3บวกกับ8ยังพอจะแยกได้อีกนิดนึงครับครูมองเห็นว่า x กำลัง3นะครับบวก8ตัวก้อนนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนมันเป็น x กำลัง3บวกกับ2ยกกำลัง3ได้ครับแล้วก็คูณกับ y บวก3ถ้าแยกไม่สุดเราจะไม่ยอมหยุดไปใช่ไหมฮะ นะครับแยกไม่สุดเราไม่ยอมหยุดนะฮะโอเคนะเพราะฉะนั้นตัวหน้ากำลัง3บวกกับหลังยกกำลัง3เราจะสามารถแยกมันได้เป็น X บวก2หรือว่าหน้าบวกหลังครับแล้วก็หน้ายกกำลัง2ลบตัวหน้าคูณตัวหลังบวกด้วยตัวหลังยกกำลัง2ครับสุดท้ายอย่าลืม y บวก3ที่เราแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมาเขียนดีๆนะครับเอาวงเล็บถอดออกให้หมดจะกลายเป็น x บวก2คูณกับ x กำลัง2ครับลบ 2x แล้วก็บวกด้วย4สุดท้ายจะคูณกับ y บวก3ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ x บวก2คูณ x กำลัง2ลบ 2x บวก4แล้วก็คูณกับ y บวก3นั่นเองครับเสร็จเรียบร้อยในข้อที่3แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับใครที่ยังสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ได้ไว้เช่นเดียวกันนะครับว่าตรงไหนเฮ้ยตรงนี้มันทำไมมันถึงดึงได้แบบนี้เดี๋ยวครูจะพิมพ์เข้าไปตอบนะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปพิมพ์ตอบปัญหาของพวกเราทั้งหมดนะครับหรือว่าถ้าอยากจะถามคอมเมนต์ส่วนตัวมาก็สามารถทักมาหาส่วนตัวได้นะครับผมอ่ะไปกันต่อนะครับในข้อที่4นะครับ a ยกกำลัง4 b ยกกำลัง3บวก 7b ยกกำลัง3 8a กำลัง4 56เฮ้ยจริงๆตัวนี้ก็ไม่ได้ยากใช่ไหมครับจับตัวหน้าตัวหลังเห็นเลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้นะครับครูจับตัวก้อนหน้าก่อนเป็น a กำลัง4 b กำลัง3ครับบวกอะไรครับ 7b ยกกำลัง3แล้วต่อไปด้วยบวก 8a ยกกำลัง4และบวก56ครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับเราจะเห็นว่าก้อนหน้าเนี่ยมีอะไรเหมือนกันครับ b ยกกำลัง3เหมือนกันใช่ไหมและก้อนหลังครับเรามีอะไรเหมือนกันครับเราจะเห็นว่าตัวก้อนหลังจะมี8อยู่ใน56ด้วยใช่ไหมแล้วก็8เนี่ยก็คูณกับ a กำลัง4เพราะว่าที่ครูรู้ว่าเป็น8อยู่ใน56เนื่องจากครูเห็นตัวนี้ครับมันมีตัว8ล่วงหน้าอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี8ซ่อนอยู่ใน56แน่นอนใช่ไหมฮะอ่ะเราดึงตัวร่วมที่มันเหมือนกันเลยเป็น b กำลัง3ครับข้างในเหลือเป็น a ยกกำลัง4บวกด้วย7นะครับในส่วนของก้อนหลังครูดึง8ออกมาข้างในเหลือเป็น a กำลัง4บวก7เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมี common factor บางตัวครับโผล่ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นครูก็เลยดึง a กำลัง4บวก7นะครับดึงออกมาข้างในเหลือเป็น b กำลัง3บวก8อันแน่แยกได้อีกแล้วครับทุกคนแต่ a กำลัง4บวก7แยกไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่แยกตรงก้อน a กำลัง4บวก7นะแต่จะแยกมาเป็น b กำลัง3นะครับก็เปลี่ยนเป็น b ทั้งหมดยกกำลัง3บวกด้วยอะไรไม่น่ามีเลขอะไรไม่น่าที่ยกกำลัง3เราได้8มีไหมครับแน่นอนครับมีเลขนั้นก็คือเลข2ครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็จะเห็นว่ามันมี a ยกกำลัง4บวกกับ7ครับแล้วก็คูณกับตัวหน้าบวกหลังก็คือ b บวก2ครับแล้วก็คูณกับหน้ายกกำลัง2ลบหน้าหลังนะครับก็คือตัว b คูณกับตัว 2 แล้วก็สุดท้ายนะครับบวกด้วย 2 ยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้เป็น a ยกกำลัง 4 บวก 7 ครับ คูณกับ b บวก 2 แล้วก็คูณกับ b ยกกำลัง 2 ลบ 2b และบวก 4 นั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับทำอย่างว่องไวมากเพราะอะไรทำไมครับ เราอะทำมาหลายข้อมากๆแล้วนะครับ ประสบการณ์ของเราเนี่ยค่อนข้างจะเชี่ยวชาญโชคโชนกันเลยทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ a บวก 7 คูณกับอะไรครับ b บวก 2 นะครับ แล้วก็คูณกับ b กำลัง 2 ลบ 2b บวกด้วย 4 นั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยนั่นเองในข้อนี้นะครับ โอเค ใครไม่ทันตรงไหนนะครับ หรือว่าใครเฮ้ยเงยหน้าขึ้นมาแล้วครูไปแล้ว อย่าลืมกด pause ครูได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้กับวิดีโอของครูเนี่ยขึ้นอยู่กับจังหวะการเรียนของพวกเราครับ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น ขอแค่ให้เราเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวเองว่าวันที่ผ่านมากับวันนี้เราได้เรียนรู้และแตกต่างกันมากมายขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเสร็จจากข้อ 4 เรียบร้อยแล้ว ไปลุยกันต่อในข้อที่ 5 เลยครับผมข้อที่ 5 ครับ x ยกกำลัง 3 ลบ 6x กำลัง 2 บวก 12x แล้วก็ลบ 8 ครับทุกคน ตัวเนี้ยมันอาจจะมองไม่เห็นทีเดียวเลยเนาะนะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นทีเดียวเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราจับ 2 ตัวนี้นะครับอยู่ด้วยกัน แล้วก็จับ 2 ตัวนี้อยู่ด้วยกัน มันอาจจะแยกไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ 12x กับ 8 เนี่ย มันไม่มีตัวอะไรที่หารทั้ง 12x และทั้ง 8 ได้ใช่ไหมใช่ แต่ถ้าเราลองจับ x กำลัง 3 กับ 12x ล่ะ แล้วเอา 6x กำลัง 2 อยู่คู่กับ 8 มันก็น่าจะไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่หาร 6 และ 8 จริงๆมีตัวหนึ่งนะ ที่หารทั้ง 6 และ 8 ได้ก็คือ 2 ใช่ไหมครับ จะได้เป็น 3x กำลัง 2 แล้วก็ลบ 4 แต่เราก็จะไม่เห็นก้อนหน้าอยู่ดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วงั้นการจับแบบนี้คู่กับแบบนี้อาจจะไม่ดี ครูเลยขอจับใหม่ครับ เอา x กำลัง 3 จับคู่กับลบ 8 เลย โอเค เป็นไงวันนี้นะครับ ข้าม step นะครับ ชั้นเชิงต้องมีหน่อยนะครับผม โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปครับ ลบ 6x กำลัง 2 บวกกับ 12x 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้จะอยู่ด้วยกันครับทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ด้วยกันครูก็ดึงลบออกครับ ข้างในเหลือเป็น 6x ยกกำลัง 2 นะครับ ระวังตัวเครื่องหมายดีๆนะ จากเดิมเป็นลบ 6x เมื่อครูดึงลบออกเหลือ 6x กำลัง 2 เฉยๆ จากเดิมเป็น 12x ดึงลบออกเหลือเป็นลบ 12x ครับทุกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนจะมองไม่เห็นหรอกครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แต่ครูขออนุญาตพาพวกเราแยกตัวประกอบ x กำลัง 3 ลบ 8 นะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าทำไมครับ x กำลัง 3 ลบ 8 เนี่ยสามารถแยกเป็น x ทั้งหมดยกกำลัง 3 ลบกับ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 3 ครับ ส่วนตัวก้อนข้างหลังเนี่ยทุกคนอาจจะพอมองเห็นครับ ก็คือมี 6x กำลัง 2 กับ 12x อยู่ถูกไหมครับ เราก็เลยจะดึง 6x เนี่ยออกมานะครับ ข้างในจะเหลือเป็น x ลบ 2 เฮ้ย โดยเลขนี้น่าสนใจนะครับ น่าดูอยู่นะครับ และถ้าเราดึงตัว x กำลัง3ลบ2กำลัง3นะครับ ซึ่งนั่นคือผลต่างกำลัง3ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอะท่องไว้แล้วใช่ไหมครับว่าหน้ายกกำลัง3ลบหลังยกกำลัง3จะได้เป็นหน้าลบหลังโอเค ได้เป็นหน้าลบหลังก็คือ x ลบ2ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณกับหน้ากำลัง2ใช่ไหมครับ ก็คือ x ยกกำลัง2อย่าลืมครับตัวนี้เครื่องหมายของ trinomial ต้องแตกต่างกับ binomial ใช่ไหมจากถ้าเกิดว่าตัว original binomial เป็นลบใช่ไหมครับ trinomial จะต้องเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหน้ากำลัง2บวกกับหน้าหลังครับ ก็คือตัว x นะครับ แล้วก็คูณกับ2นะครับ แล้วก็บวกกับหลังยกกำลัง2อย่าลืมปิดวงเล็บให้ครบเนาะ เพราะว่าถ้าเราปิดวงเล็บไม่ครบเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยครับเข้าใจผิดเนาะว่าตรงวงเล็บไหนวงเล็บไหนนะครับ วงเล็บไหนมันเป็นวงเล็บไหนนะครับ โอเค ลบ 6x แล้วก็คูณกับ x ลบ2นะครับ ตัวนี้คือตัวที่มาจากบรรทัดที่ 2 ที่เราได้แยกมาอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าตัวก้อนนี้นะครับ ยังสามารถที่จะจัดการได้กันอีกนิดนึงนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ x ยกกำลัง2บวก 2x แล้วก็บวก 4 ครับทุกคนนะครับ แล้วก็ลบ 6x คูณ x ลบ2เฮ้ยทุกคนครับ เห็นอะไรแล้วครับเนี่ย มีบางตัวปรากฏขึ้นมาแล้วครับ ที่มันเป็น factor ร่วมกันใช่ไหมครับ หรือเป็น common factor กันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่มันมีตัวประกอบเหมือนกันก็คือ x ลบ2ครูจะขอดึงมาวางไว้ข้างหน้าเลยครับ x ลบ2เอามาใส่อยู่ข้างหน้า แล้วที่เหลือครับ เราจะเอาไปอยู่ข้างในวงเล็บเดียวกันกลายเป็น x กำลัง2บวก 2x บวก 4 แล้วก็ลบกับ 6x ครับทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ตัวนี้เราจะพบว่า x ลบ2เนี่ยนะครับ คูณกับตัว x กำลัง2บวก 2x บวก4ลบ 6x จะมีตัวเอกนามที่คล้ายกันก็คืออะไรครับ 2x กับลบ 6x นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วรวมกันก็จะกลายเป็น x กำลัง2ครับ ติดลบ 4x แล้วก็บวก 4 นั่นเองครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็ยังเป็นอะไรอยู่เนี่ย ยังเป็นตัวที่สามารถที่จะทำไมได้ครับ ยังสามารถที่จะแยกตัวประกอบต่อไปได้อีก ซึ่งครูครับ ก็ไปแอบคิดมาไว้แล้วนะครับ เนื่องจากพื้นที่ของเราไม่พอแล้วเนาะ เราจะได้ว่า x ลบ2นะครับ ตัวนี้อะไรคูณกัน เนื่องจากพื้นที่ไม่พอนะครับ ครูก็เลยจะเขียนตรงนี้นะครับ บรรทัดนี้เป็นคำตอบเลยนะครับ ก็แล้วก็เราจะชวนมาดูกันตรงนี้นะครับ ตรง x กำลัง2ลบ 4x แล้วก็บวก4นะครับ a อะไรนะยกกำลัง2นะครับ a อะไรนะคูณกันได้4มีไหมครับ มี 1 กับ 4 ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็มี 2 กับ 2 แล้ว 2 กับ 2 รวมกันก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 4 ด้วย แสดงว่าตัวนี้ครับ จะต้องแยกออกมาเป็น x บวก 2 หรือไม่ก็ต้องเป็น x ลบ2แน่ๆใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าเครื่องหมายตรงกลางเนี่ยเป็นติดลบ เราก็เลยพอจะมองเห็นแล้วครับว่า อ๋อ นี่ไง แยกเป็น x ติดลบหมดเลยครับ ก็เป็น x ติดลบ2นะครับคูณกับ x ติดลบ2ซึ่งวงเล็บ 2 ตัวนี้จะคูณกันได้เท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x บวก4นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้แหละครับ ข้อที่5เนี่ยสามารถที่จะตอบได้เป็น x ลบ2คูณ x ลบ2คูณ x ลบ2หรือเท่ากับนะครับ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3นั่นเองครับเป็นไงบ้างครับ วันนี้เชื่อว่าพวกเราเนี่ยน่าจะได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการจัด grouping นะครับการแยกตัวประกอบโดยการจัดกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดกลุ่มแบบตัวหน้าคู่กับตัวหน้า ตัวหน้าคู่กับตัวกลางนะครับกลับมาเจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากคลิปนี้ฝากพวกเรานะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องนะครับให้พวกเราทุกคนให้พี่ๆน้องๆของพวกเราเนี่ยได้เห็นคลิปนี้และที่สำคัญเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับครูน็อตด้วยนะครับเจอกันในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ความสำเร็จย่อมเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสวัสดี